Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้มากับสัญญาณการบวกขึ้นมานะครับ อย่างที่ลุงเรียนให้ทุกคนได้ทราบว่า 44,000 ดอลลาร์นั้นแค่ปากซอยนะครับ ตอนนี้ก็ไปถึงเรียบร้อยเป็น 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ที่เราได้คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ คือมันก็ค่อยๆเป็นไปอย่างที่ลุงได้วิเคราะห์กันเอาไว้นะครับ ท่านก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆติดตามไปดูกันไปนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆเป็นไปอย่างที่ลุง ค่อยๆเรียนบอกให้ท่านทราบว่ามันจะไปที่ 44,000 แล้วก็จะไปที่ 45,000 แล้วก็จะไปที่ 46,000 ราคาของค่าเงินบาทก็จะ ค่อยๆไปที่ 1.7 ล้านนะครับ ตอนนี้มันขึ้นไปที่ 1.5 ล้าน 1.570,000นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขึ้นไป เช่นเดียวกันกับลูน่านะครับ ลูน่าตอนนี้ก็ อยู่ราวๆ 0.00383940 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลุงภูมิใจก็คือตัวกาล่านะครับ กาล่าตอนนี้ก็ ราคาก็ กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ 0.881 นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์ 2 บาทนะครับ ก็เป็นจังหวะอันดีงามนะครับ ดีที่ตรงดอลลาร์ยังคงบวกนะครับ ลุงก็ยังชื่นใจที่ตอนนี้มันขึ้นไปที่ 0.0223 นะครับ เดิมทีมันอยู่ที่ 21 นะครับ 0.021 นะครับ ตอนนี้มันขึ้นไป 0.023 ถ้าเกิดขึ้นไปที่ 0.04 เมื่อไหร่ก็โอ้โห ดีใจแย่เลยครับ แล้วก็ตัวซิลิก้าก็เริ่มบวกขึ้นมานะครับ เดิมทีมันอยู่ที่ 0.70 ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็บวกขึ้นไป 0.72 นะครับ แล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเงินดอลลาร์ก็ยังบวกขึ้นไปนะครับ 0.1 0.0199 นะครับ ถือว่า sideway ขึ้นไปนะครับ เรายังไม่ได้ดูกราฟกันเลยใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกราฟกันนะครับว่า สมมุติว่าเป็น BTC แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ คือตัวใหญ่ตัวสำคัญนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชี้ชัดว่าคริปโตนั้นเป็นทำนองใดนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นขออนุญาตนะครับ คือจะปิดตัวโฆษณานี้มันดังไป เปิดตัวอื่นนะครับดูนะครับ BTC นะครับ ราคา 1.7 ล้านแค่ปากซอยนะครับ ลุงก็เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ 1.7 ล้านนะครับ1,700,000นะครับแค่ปากซอย เพราะอะไรครับ จังหวะนี้ของเขานะครับ ราคาบอกว่าพร้อมที่จะพุ่งนะครับ พร้อมที่จะลากนะครับ อย่างวันนี้ราคาก็ลากขึ้นไปนะครับ จาก 1.5 ล้านนิดๆขึ้นไปที่1,570,000นะครับ เพราะฉะนั้นราคาถัดไปของมันก็คือจะค่อยๆลากขึ้นไปนะครับ ลากขึ้นไป จะไปชน 1.6 ล้านในเร็ววันนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงภาคบ่ายนะครับ เราก็จะใกล้ไปใกล้ๆที่ 1.7 ล้านนะครับ อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตราคากันช่วงเย็นแล้วกันนะครับเพราะอะไรครับ มาดูสาเหตุนะครับ ก็สาเหตุจากการเคลื่อนที่ขึ้นไปก็คือ MACD นะครับพุ่งขึ้นไปนะครับ เลยเส้น zero เห็นหรือยังครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้น MACD พุ่งเลยเส้น zero เนี่ยนะครับแล้วก็ RSI ยืนเหนือ 50 นะครับตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปที่ 60 กว่าๆนิดๆนะครับ ราคาก็พุ่งยาวขึ้นไปนะครับราคาของคริปโตนี่ก็พุ่งยาวขึ้นไปราคาคริปโตก็พุ่งยาวขึ้นไปนะครับ พุ่งยาวขึ้นไปนี่แล้วก็ จะเห็นว่าราคามันลากยาวขึ้นไปนะครับแม้ว่าลากแบบนี้คือลากสั้นๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายาวสำหรับลุงนะครับก็เป็นกำลังใจของลุงนั่นเองนะครับ ราคามันก็ยังคงนะครับก็แค่เราต้องรอ volume แค่นั้นเองนะครับ อย่างที่ลุงย้ำหลายครั้งของคลิปที่แล้วว่า มันต้องมี volume เข้ามานะครับทุกคนนะครับ ราคามันถึงจะพุ่งขึ้นไปเดี๋ยวนะครับ ราคาถึงจะพุ่งขึ้นไปมันต้องรอ volume นะครับ ต้องรอ volume นะครับ volume ของมันก็คือ ตรงนี้นะครับคือที่ลุงลบลูกศรไปเมื่อสักครู่ก็คือตรงนี้นะครับ volume นะครับเดี๋ยวนะ ขออนุญาตเขียนหน่อยนะครับเขียนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือ volume นะครับตรงนี้นะครับที่ลูกศรชี้ลงไปนะครับ ชี้เข้าไปตรงนี้นะครับ volume นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากเครื่องมือของลุงเนี่ยที่ใช้นี่ตอนนี้นะครับ ก็มีนะครับ ที่เห็นเลยก็มีMACD นะครับมันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ RSI ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ปริมาณ volume นะครับยังคง sideway เข้ามานะครับแล้วก็ราคาก็ sideway ขึ้นไปนะครับอันนี้คือแค่น้ำ สบายๆแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตัวที่จะบอกว่ามันจะขึ้นไปยาวหรือพุ่งขึ้นไปแรงนั้น มีอีก2ตัวนะครับ อันนี้คือเรารู้แล้วว่ามันขึ้นไปแล้วยังคงขึ้นไปก็คือ RSI กับ MACD ใช่ไหมครับทีนี้นะครับเราจะใส่ตัวที่ บ่งบอกว่าราคาจะขึ้นไป เยอะเท่าไหร่แล้วจะไป ไกลแค่ไหนหรือจะพุ่งขึ้นไปแค่ไหนนะครับ ลุงก็จะใส่เครื่องมือที่เรียกว่า กรอบ linear regression นะครับแล้วก็ Bollinger Band นะครับโดยที่เราจะเรียกนะครับ indicator โดยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ fx นะครับ กดที่ fx นะครับ ขึ้นมาก็จะมีตัว Bollinger Band ใส่ Bollinger Band ไปก่อนแล้วก็ใส่ ตัว linear regression นะครับใส่เข้าไปนะครับ กดเสร็จมันก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นกำลังบีบตัวขึ้นไปนะครับ จากที่ลุงเคยอธิบายหลายๆครั้งนะครับใน หลายๆคลิปที่ผ่านมาว่านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาของ ตัว Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับมันจะเป็นการเลือกข้างนะครับ มันจะเป็นการเลือกข้าง ที่เป็นจังหวะ ขาขึ้นนะครับ ให้ดีใจนะครับว่าจังหวะของเขานั้นกำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็ปรับเป็นสีแดงก่อนนะครับ ให้ความหนาเข้าไปแล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะเป็นเช่นนี้ อันนี้คือกรอบ linear regression เขียวแดงนะครับ แล้วเราก็ไปปรับ Bollinger Band นะครับ ปรับให้เป็นสไตล์ของเราเองนะครับ พื้นฐานก็คือตรงกลางนะครับ ให้เป็นสีเหลืองเส้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนบนให้เป็นสีเขียวเส้นหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนล่างให้เป็นสีแดงเส้นหนาขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วกดตกลง การบีบตัวเข้ามาหากันของเขานะครับ ดูว่าตอนนี้มันบีบแบบใหญ่นะครับ นี่คือบีบเข้ามาหากันแบบใหญ่นะครับ แล้วราคาก็เริ่มที่จะพุ่งทะยานขึ้นมาชนเส้นด้านบนของกรอบ Bollinger Band นะครับ ทีนี้มันยังคงจะพุ่งต่อนะครับ เห็นจากที่ผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันพุ่งมาชนปุ๊บ ในวันพรุ่งนี้มันจะลากต่อนะครับ ระวังนะครับ พรุ่งนี้จะลากยาวนะครับ พรุ่งนี้จะลากยาวกว่าตัวนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับก็จะลากยาวต่อนะครับ พรุ่งนี้ราคาจะไปที่1ล้าน6นะครับ ไปแค่ใกล้ๆ1ล้าน7เลยนะครับ เชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อลุงก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ จังหวะของมันนะครับ จะลากต่อไปที่เราดูจากกรอบ linear regression เขียวแดงนี่นะครับ สูงสุดของมันไปที่ล้าน8นะครับ ล้าน8นะครับ แต่ว่าในจังหวะล่าสุดนี้มันจะไปที่ล้าน7ก่อนนะครับ มันจะมาที่ล้าน7ตรงนี้นะครับ กรอบสูงสุดของเขานี่นะครับ ยังไงซะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ราคายังคงจะขึ้นต่อนะครับ ทุกคนครับ ถ้าโดยปกตินะครับ ถ้าเป็นไปโดยปกติเนี่ย ไม่มีอะไรมาเบรกตัว BTC เอาไว้ไม่มีข่าวร้ายเข้ามานะครับ ต้องดูข่าวไปด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวบวก BTC นี้ยังคงจะบวกขึ้นไปตามนะครับถ้าเกิดดูคลิปของลุงเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าจังหวะของมันจะขึ้นไปเมื่อไหร่อะไรยังไง ลุงก็จะบอกทุกคนเรียบร้อยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ราคาจะไปที่ใกล้ๆล้าน7ในวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาจะลากยาวนะครับ ราคาจะลากยาวขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ว่าก็คือยังไงซะต้องรอ volume นะครับ ถ้ามี volume นะครับ ราคาจะลากยาวขึ้นไปนะครับเดิมๆนะครับที่มันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วมันเลือกข้างขาขึ้น ราคาก็จะค่อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราศึกษาหรือเราดูบ่อยๆนะครับ กราฟเนี่ยมันก็จะซึมซับเราก็จะรู้ทิศทางของราคาของมันว่า มันจะพุ่งแรงพุ่งเบาพุ่งน้อยพุ่งอะไรยังไงนะครับ เราจะบอกได้ดังนั้นนะครับในประสบการณ์ของลุงที่ผ่านมา ก็จะบอกได้ว่าราคาของวันพรุ่งนี้ยังจะคงจะขึ้นยาวต่อไปนะครับ ก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบสักถูกก็ประมาณสัก 60% นะครับลุงไม่ได้มั่นใจสัก 100% นะครับ เพราะว่า อนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่ๆดีๆ เกิดขึ้นมาว่าชั่วโมงถัดไปเนี่ยข่าวร้ายเข้ามาปุ๊บราคามันจะร่วงทันทีนะครับ อันนี้คือลุงยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าราคานั้นมันขึ้นอยู่ที่กับ ข่าวนะครับ ข่าวที่เข้ามากระทบตลาดนั่นเองนะครับ ของคริปโตนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราแนะนำนะครับก็คือ BTC อยู่ THB นะครับ ไปดูกันต่อนะครับ TTC USD เป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับว่า เมื่อเขาเป็นสัญญาณพุ่งยาวขึ้นมาชนด้านบน ทีนี้ ในวันนี้ก็ราคาก็จะขึ้นยาวต่อไปนะครับ ในวันนี้นั้นราคาจะไปทดสอบที่ 45,000นะครับ ใกล้ขึ้นไปที่ 45,000นะครับ ไปที่เส้นแนวเดิมนะครับ ตอนนี้มันมาชนแนวทดสอบเดิมก็คือ 44,000นะครับ ราคาถัดไปมันก็จะไปที่ 45,000แล้วก็จะไปที่ 47,000นะครับ ตัวของตัว BTC นะครับ ก็อธิบายได้ดังนี้นะครับ ให้ท่านทุกคนเข้าใจนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับ ถามว่า เหรียญนะครับ เหรียญมีเหรียญใดบ้างนะครับ เดี๋ยวลุงขออนุญาตเปิดดูโฉนดก่อนนะครับ ถามเข้ามานะครับว่า ลุงช่วยดูนะครับ XRP ให้หน่อยนะครับ XRP จะเป็นยังไงบ้างลุงเอ๋ยลุงก็เปิด XRP จริงๆ ทุกคนทำได้ทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอลุงนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอลุงนะครับ อยากจะดูเหรียญอะไรทุกคนก็เปิดดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุง ดู XRP ไม่มีนะครับในนี้แต่เดี๋ยวลุงจะบวกเข้าไปนะครับ ลุงก็ไปที่หน้าที่2นะครับ กดไปที่หน้าที่ 2 ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเป็นสัญญาณดีก็คือ ดาวโจนส์นะครับได้บวกขึ้นไป156 จุดนะครับ ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวดาวโจนส์นี่คุณลุงโฉลกนะครับ ทุกคนทราบดีนะครับ ถ้าลุงอ้างชื่อคุณลุงโฉลกนะครับลุงโฉลกบอกว่า ตอนนี้นะครับ คุณลุงโฉลกบอกว่าราคานะครับ เมื่อขึ้นไปสูงเมื่อไหร่ ราคาจะลงมาแรงนะครับ จะลงมาแรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้คืออย่างที่ลุงเคยบอกไว้ข่าวก่อนนะครับ ในคลิปก่อนหน้านู้นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคามันยังคงจะขึ้นต่อ แล้วก็มีช่องว่างที่มันจะทำกำไรต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือที่เราเห็นก็คือมันจะไปที่ 43,000 4ไอ41,000นะครับ 41,000 จุดนี่นะครับ ยังคงอีกนานนะครับมันยังไม่ลงนะครับคุณลุงโฉลกครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราไม่ได้ไม่ขัดแย้งหรือว่า พูดหักหรือว่าพูดท้าทายอะไรนะครับ แต่ว่า มันดูจากแนวโน้มของมันนะครับ ราคามันยังคงจะขึ้นต่อนะครับ นั่นหมายความว่าคริปโตก็ยังจะต้องก้องขึ้นต่อไปนะครับ ราคาจากตรงนี้ราคาที่ 48,000 ไอ้ 38,000 จะขึ้นไปที่ 40,000 นะครับทุกคนครับ มันยังขึ้นยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ว่าคุณลุงโฉลกก็บอกว่าราคามันเมื่อขึ้นไปแรงนี้มันมีโอกาสที่จะลงมาสัก 80% นะครับ ก็จะลงมาที่ประมาณสักที่คุณลุงโฉลกดูเอาไว้คลิปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวลุงไม่ได้ตัดมาให้ดูนะครับราคาเขาบอกว่ามันจะลงมาที่ประมาณสัก 3-4 พันนะครับ <laughs> ก็อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ ถึงความเปลี่ยนแปลงของอันนี้ของดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันจะเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดดาวโจนส์จะเป็นขาขึ้นแบบนี้ ราคาก็ยังคงจะต้องขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อดาวโจนส์ขึ้นไปตัวคริปโตก็ยังคงต้องขึ้นต่อนะครับเราก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือทิศทางของดาวโจนส์นะครับ เมื่อมาเทียบกับราคาของตัวคริปโตต่างๆนะครับเราไปดู XRP นะครับ ใส่ XRP เข้าไป XRP THB นะครับ เราต้องตามด้วย THB เพราะว่าเราจะดูจาก Bitkub นะครับ มันจะง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กดบวกเข้าไปนะครับ กดบวกเสร็จก็ปิดหน้านี้ออกนะครับ แล้วก็ไปดูตัวล่างสุดนะครับ XRP นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 18 บาทนะครับ มีโอกาสที่กำลังจะขึ้นต่อไปไปดู XRP กันนะครับ โอกาสของเขานั้นหลังจากที่เข้า down ลงมานานนะครับ เขายังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นยังไงสำหรับ XRP นะครับสำหรับท่านที่ติดดอยน่ากลัวว่าหลายคนติดดอย XRP นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับราคามันคงจะต้อง sideway ไปทางข้างนะครับ แล้วก็กำลังจะเลือกข้างนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ Bollinger Band บีบเข้ามากัน แล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ถ้าราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาต้องยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ด้วยนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นมาที่กรอบด้านบนนะครับ เมื่อ sideway มาเสร็จนะครับ มันจะเปลี่ยนทิศทาง ถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ มันจะต้องยืนกรานที่จะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แม้ว่าจะหลุดกรอบ linear regression ก็ตามนะครับ มันจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เมื่อ sideway ไปทางด้านข้างเสร็จนะครับ มันจะเปลี่ยน trend จาก trend sideway down ตอนนี้นะครับ ให้เป็น trend sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านลองนับดูนะครับ ว่ามันเป็นจุดมันเป็นขาลงลูกที่ 5 หรือยังนะครับ ถ้าเราดูตัวนี้ก็ยังบอกว่ามันยังไม่เป็นรูปขาลงรูปที่ 5 นี่นะครับ ถ้าเป็นขาลงลูกที่ 5 มันต้องหักลงมามากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ บอกได้ว่านะครับต้องระมัดระวังนะครับ XRP คือตอนนี้นะครับจังหวะนี้เนี่ยถ้า Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วนะครับ ราคาถ้ามันยังไม่เลยกึ่งกลางแล้วก็ มันยังราคายังคงต่ำกว่ากึ่งกลาง มันจะผลักลงแรงนะครับ มาที่กรอบ linear regression ด้านล่างนี้นะครับ เพราะนั้นมันยังมีโอกาสที่จะหลุดลงมาต่ำนะครับ อาจจะลงมาที่16 บาท 15 บาทกว่าๆ17 บาทกว่าๆนะครับ อาจจะลงมาอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้นั้นมันยังเป็นสัญญาณบวก แล้วก็ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น XRP ช่วงนี้นะครับ ถือว่าเข้าช้อนได้หรือยังนะครับ ก็ถ้าราคามันอยู่ท่านจะเข้าช้อนได้ก็ต่อเมื่อราคายืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ ต้องรอนะครับ รอให้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาให้มันเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ มันถึงจะเป็นสัญญาณบอกว่าราคา rebound หรือ sideway กลับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือ ตอนนี้เราก็ยังคงบอกว่าเรายังคงเป็นลูกผีลูกคนนะครับ เพราะว่าจังหวะของมันเป็น sideway down นะครับ มี XRP ที่ sideway down แบบนี้นะครับ ก็ ยังอันตรายนะครับสำหรับ XRP นะครับ จังหวะของกรอบ linear regression sideway down ลงมานะครับ เห็นไหมครับว่า มันยังคง เหมือนกับว่ายังไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะ บอกว่ามันจะขึ้นเราจะดูยังไงล่ะนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมันจะทำยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ลองลากเส้นนะครับ เส้นเทรดนะครับ ลากเส้นเทรดนะครับ จุด จากจุดต่ำสุดขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ สร้างเส้นเทรดล่างสุดนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เส้นเทรด อีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งเส้นก็ลากลงมานะครับ มันจะต้องนะครับ มันจะต้องอยู่เหนือเส้นเทรดด้านบนครับ หมายความว่าราคาถ้ามันจะขึ้นนะครับ ถ้ามันจะขึ้นตัวราคาจะต้องยืนอยู่เหนือเส้นเทรดเส้นบนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ยืนอยู่เหนือด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยืนอยู่เหนือเส้นตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเดินทางมาอีกประมาณสัก 2 วันนะครับ เราต้องรู้ว่าอีก 2 วันก็คือแท่งเทียนนะครับ 2 วันนะครับ ถ้าแท่งเทียนวันที่ 3 นี่ สูงกว่าเดิม ก็แสดงว่ามัน rebound แล้วนะครับ เป็นสัญญาณการ rebound ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาชนด้านบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะกำลัง rebound ขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะนี้นะครับ คือ ถ้าราคามันยืนอยู่เหนือเส้นนี้นะครับ เราต้องเข้าช้อนได้ทันทีนะครับ เข้าช้อนได้ทันที แล้วก็ถัวเฉลี่ยราคามันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ นี่คือเทคนิคแล้วก็แนวทางที่จะเข้าช้อนหรือแก้ไข ในการที่เราติดดอยนะครับ ก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบแบบนี้นะครับ นี่คือ เทคนิคจริงๆนะครับ ที่ใช้งานได้นะครับ ก็ ลากเส้น 2 เส้นให้มันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ดูว่าราคาเลยสามเหลี่ยมขึ้นไปนั่นคือขาขึ้นต้องซื้อทันที แต่ถ้ามันยังไม่พ้นตัวนี้ ท่านต้องรอนะครับอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ต้องรอต้องใจเย็นนะครับ เป็นนักลงทุนนะครับ เราจะต้อง เริ่มสร้างสไตล์หรือสร้างนิสัยให้เราเป็นนักลงทุนนะครับ ด้วยการรอให้ได้นะครับอย่างลุงนี่ลุงก็ใจร้อน ลุงก็อยากจะซื้อลุงดูแล้วว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปลุงก็ซื้อตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ แต่ปรากฏว่ามันขึ้นมันไม่ขึ้น เพราะว่า ราคามันย่อลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ระวังนะครับ ราคามันจะลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ระวังตัวนี้ให้ดีนะครับ ถ้ามันจะขึ้นแล้วมันจะผ่านพุ่งพ้นขึ้นไปนี้มันจะต้อง ขึ้นไปยืนเหนือเส้น เทรดเดิมนะเส้นเทรดด้านบนนี้นะครับ ราคามันถึงจะ follow ขึ้นไปดังนั้นเราก็ต้อง ค่อยถัวเฉลี่ยเมื่อราคามันขึ้นไป เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่แน่นอนนะครับ มันกำลังจะพิจารณาตัวเองว่ากำลังจะขึ้นต่อไปหรืออะไรยังไง ก็อยู่ที่ volume นะครับ เราก็ต้องดูสังเกต volume ครับ ถ้ามี volume เข้านะครับ เพราะนั้นตอนนี้มี volume เข้านะครับ ราคาก็เลยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ส่วน เราจะดูเครื่องมือตัวอื่นๆ เพื่อเป็นการยืนยันก็ อีก 2 เครื่องมือที่เราจะดูก็คือตัว MACD กับตัว RSI นะครับ เดี๋ยวเราลบตัวนี้ก่อนนะครับ ลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ เพื่อจะใส่เครื่องมืออีก 2 ตัวก็คือ MACD นะครับ แล้วก็ RSI นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อดูแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผลบวก ราคา MACD ยังคงเป็นบวกนะครับ MACD เนี่ย ยังคงเป็นบวกนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับ แต่ว่าที่มันไม่ดีก็คือว่า MACD นี้มันห่างจากเส้น zero เยอะนะครับ เพราะนั้นมันยังใช้เวลาเดินทางอีกเยอะเลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางอีกเยอะ แต่ว่า นิมิตหมายอันดีคือ RSI นั้นเริ่ม sideway ขึ้นไปนะครับ จาก 30 กว่าๆขึ้นไป 40 เพราะนั้นราคามันจะคงจะต้อง sideway เล็กๆ แบบนี้นะครับ ไปทางด้านข้างนะครับ อีกนานนะครับ คือที่เราลุ้นให้มัน จำได้ไหมครับที่มีเส้นเทรดตัดกันตรงนี้นะครับ เราต้องลุ้นให้มันราคาที่เดินให้มันเดินทางมาที่ตรงนี้แล้วขึ้นแท่งยาวตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะขึ้นแท่งยาวได้ก็ต่อเมื่อตัว RSI ขึ้นไปที่ 50 นะครับ RSI มาอยู่ที่เส้น 50 นะครับ ราคาถึงจะเป็นแท่งยาวขึ้นไปนะครับ อันนี้คือลักษณะของการวิเคราะห์ ของกราฟแล้วก็การเดินทางของราคานะครับ เพราะฉะนั้น XRP ลุงก็ยังบอกว่า ยังรออีกเยอะนะครับ ยังรออีกเยอะนะครับ แต่นะครับ ถ้าแนวโน้มของ BTC เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ BTC มีโอกาสขึ้นอย่างรุนแรงแล้วเหรียญอื่นๆก็ขึ้นอย่างรุนแรง ตัว XRP มีโอกาสที่จะพุ่งยาวขึ้นไปได้ตาม follow ตามเหรียญอื่นๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ มันยังคงมีโอกาสนะครับทุกคน คือมันจะพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ แต่ volume ต้องเป็นไปตามด้วยนะครับ ต้องมีนักลงทุนเข้าซื้อแล้วก็ มีวาฬตัวใหญ่เข้ามาลากราคาขึ้นไปนะครับ ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วันนี้เราก็จะได้แค่ BTC กับ XRP นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์เล็กๆน้อยๆนะครับ จากคำเล่าของ คุณลุงโฉลกนะครับว่า ประมาณนะครับ ดาวโจนส์หรือเซ็ตเนี่ย ลุงโฉลกบอกว่าประมาณสักหลังเมษายนปีนี้นะครับ ราคาจะมีโอกาสร่วงลงไปนะครับ มันมีโอกาสที่จะร่วงลงไปนะครับ แต่เราก็ต้องรอดูนะครับ คือเราอาจจะ ระมัดระวังตัวเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ก็ให้หลังเมษานะครับ เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ จะลงแรงหรือ นะครับ หรือจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่เราก็รู้จากลุงโฉลกแล้วว่าหลังเมษานะครับ มันจะต้องมีระยะเวลานะครับ ระยะเวลาการดูนี่ก็คืออย่างที่เรา ถ้าของลุงก็ดูจาก MACD นะครับ นับเป็น time frame day time frame one day นะครับ ก็นับไปวัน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 นะครับ ก็ทุกคนก็พิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ฟังนี่ก็คือ เราฟังไว้หูหนึ่งแล้วก็ หรือไม่เชื่อคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังก็คือเรื่องราวที่มันมีเหตุการณ์ผ่านมาเป็นข่าวขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ ใช้ใจ วางใจเป็นกลาง แล้วก็ฟังหูไว้หูนะครับ อย่าเชื่อลุง อย่าเชื่อลุงเทรดคริปโตนะครับ หมายความว่าลุงไม่อยากจะให้ทุกคนเชื่อลุง เพราะว่าเรื่องในอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต มันมีโอกาสขึ้นหรือลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าที่ลุงเล่าให้ฟังว่าราคามันจะไปที่1.7 ล้านเนี่ยคือมันมีโอกาสสัก 55%นะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ลุงจะไม่แทงร้อยนะครับ อย่างน้อยลุงก็กักไว้เพื่อกันดราม่านะครับ ทุกคนต้องเข้าใจลุงหน่อยนะครับ อย่างที่คุณลุงโฉลกเล่ามาให้ฟังเขาก็มีหลักการและเหตุผล จากการดูกราฟเขาบอกเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาได้นะครับ เราก็ต้องฟังคุณลุงโฉลกไว้บ้างนะครับ ก็ต้องเชื่อไว้บ้างเพราะบางสิ่งบางอย่าง แกก็ทำตามหลักการของกราฟนะครับแล้วก็ทำนายมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เชื่อบ้างแล้วก็เราก็ เพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิงนะครับแต่ว่าสิ่งมันที่มันจะเกิดคือมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ดีไปแต่ถ้าไม่เกิดขึ้น เราก็ยิ่งดีไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ คือมันเป็นเหตุแบบนี้นะครับทุกคนต้อง เป็นเหตุที่เราจะต้อง เราอาจจะรู้ล่วงหน้าเราจะได้จัดการป้องกันแล้วก็วางแผนล่วงหน้านะครับ อย่างเช่นเซตถ้าลุงโฉลกบอกว่าหลังเมษาจะลงไปที่ 1,100 นะครับ 1,000 นะครับ 1,000 จุดเราก็ เตรียมตัวล่วงหน้านะครับช่วงนี้ก็ต้องโกยกำไรนะครับก็ต้องขายนะครับโกยกำไรเพื่อ รอไปช้อนนะครับต้องหาทุนหาอะไร เตรียมตัวไว้หลังเมษาก็เข้าช้อนได้ทันทีนะครับแต่ว่าจะเข้าช้อนได้หรือไม่ได้เราก็ต้องลากเส้นสามเหลี่ยมไอ้ลากเส้นเทรด2เส้นมามันจบกันแล้วก็ดูราคาว่า มันขึ้นหรือยังมันก็จะเป็นการบอกว่าจุดจบของการเคลื่อนตัวของราคานั่นเองนะครับมันจะมีเทคนิคอีกเยอะแยะนะครับทุกคนครับคือ เทคนิคเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับมันมีละเอียดแล้วเราก็ ดู time frame สั้นๆเข้าไปอีกถ้าเกิดว่า เราจะดูการเร่งเร้าของราคานะครับ ดู Bollinger Band ดู Linear Regression บอกกรอบบอกต่างๆอันนี้คือกรอบสั้นๆที่เราดูนะครับ ก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ก็ดีใจกับทุกคนนะครับที่ราคาเหรียญนั้นดีดกลับขึ้นมานะครับก็ยินดีด้วยนะครับบางท่านก็ถ้าเกิดท่านพึงพอใจในกำไรที่ได้ก็ขายนะครับถ้าเกิดท่านไม่พอใจท่านก็อดทนถือต่อไปนะครับเพราะว่าการลงทุนคือการอดทนนะครับก็บอกว่า ถ้าท่านยิ่งถือนานราคามันก็จะกลับขึ้นไปที่ กำไรนานๆนะครับก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับยังไงยังครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกหรือมีใจโอนเงินนะครับให้กับลุงนะครับในลุงก็จะมีทั้งใน Super Thanks นะครับแล้วก็ใน Line Square หรือ Line Open Chat นะครับ ก็ฝากท่านนักทุนไว้ด้วยนะครับก็ ระลึกเสมอนะครับว่าทุกท่านนั้นมีบุญคุณกับลุงนะครับลุงก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Better, better, better.